สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ World Qualify เหมือนเดิมนะครับ deck ฝั่งข้าม หกสิบ ใบเลยนะ น่าสนใจเหมือนกัน ก็เริ่มหลังนะครับ มือแรกจะมีเป็น maxx c ครับ มีเป็นแมงกะพรุนนะ อุระระ แล้วก็มีเฉด แล้วก็มีชีนิ้วครับ ใบที่ใช้ได้ก็จะมีเป็น maxx c กับอุระระนะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เขาใช้เป็นอัลลัวนะครับ อัลลัวเนี่ย ปกติถ้าเป็นพวกไหพวกนี้ผมจะไม่ค่อย negate นะ แต่ว่าอัลลัวมันจะได้รีมูฟด้วย ถ้าเกิดเขาแบบเป็นของเล่นอาจจะลำบากได้นะ ก็ negate เลยครับอุระตรงนี้ การเข้าหาของเลยครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ แปลว่ามือไม่มีของเล่นนะ ก็น่าเสียดายครับที่ deck เราแบบไม่ใช่ deck โอ ที เค นะ มันเป็น deck กับ control ค่อยๆเล่นครับ ทำให้แบบปิดไม่ได้มา เพราะจริงๆอ่ะ เป็นโอกาสที่ดีนะที่จะชนะได้เลย จัวครับ จัวเป็นลูกปลาครับ ลูกปลาก็ดีนะ เพราะเรามีเป็นแมงกะพรุนใช่ไหมเอฟเฟกต์แมงกะพรุนครับ รีมูฟ สเปรย์ครับ ตัวที่โดน maxx c นะ แต่ว่าเรามีชีนิ้วครับ ก็ชีนิ้วทิ้งไปเลย เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเขาได้จั่วจะลำบากนะ รีมูฟครับ ไอเราก็เล่นต่อของเราไปเรื่อยๆ เอฟเฟกต์แมงกะพรุนนะ สเปรย์ลูกปลา แล้วก็ลูกปลาครับ รีมูฟตัวเอง สเปรย์เป็นม้าน้ำ ม้าน้ำครับ รีมูฟเป็น fairy ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์แฟรี่ รีมูฟตัวเอง เพิ่มพลังม้าน้ำ แล้วก็ตีครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ มันก็ได้แค่นี้ครับ deck ก็ผ่านเลย อ่ะ พอ standby phase ครับ ไอ้ fairy กับแมงกะพรุนจะกลับมานะ อ่ะ ตัวที่เขาใช้เป็น Brand Opening ครับ เป็น deck แบนนะ ก็ search หรือ special ครับ ตัวนี้น่าเสียดายนะครับ ลืมไปครับว่าไอชีนิ้วเนี่ย ชีนิ้วเนี่ยมีปัญหาหลายอย่างเหมือนกันนะ เพราะว่าจะ negate effect จนถึง end phase ของ turn หน้าครับ ไอที่เมื่อกี้เราชี้ maxx c ไปเนี่ย maxx c เราก็โดน negate เหมือนกันนะ บางทีชอบลืมครับตรงนี้ ก็หวังว่าจะไม่ส่งผลอะไรมากนะ อ่ะเขาทิ้งเป็นใครนะ ตัวนี้ ชื่ออ่านยากมาก เดดเปียสักคนครับ ถ้าโดนฟิวชั่นจะชุบพวกมอนฟิวชั่นได้นะ แล้วก็ลงเป็นอารูเบอร์ครับ อารูเบอร์ search เป็นไอแบนฟิวชั่นครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ไมโครขึ้นต่อนะ เขาใช้เป็นแบนฟิวชั่นครับ น่าเสียดายนะที่ maxx c เราไม่ติด เป็นลูบิเลียนครับ ฟิวชั่นต่อครับ อ่ะ ตรงนี้ครับ โดยปกติอะถ้าเกิดเราเห็นตัวพับประมาณนึงเนี่ย เขาออกไปสองทางครับ ถ้าไม่ออกเป็นมิลเลเจตก็ออกเป็นตัวเก็บสวย ถ้าเป็นตัวเก็บสวยไม่เก่งเท่าไหร่ ตอนนี้ถ้าเป็นมิลเลเจตครับ พอแตะปุ๊บมันเขาจะใช้เอฟเฟกต์สั่งรีมูฟได้เลย เพราะงั้นเราต้องสั่ง synchro ครับ เพราะเรา synchro ได้สองคันใช่ป่ะ เราก็ synchro เอาเซอร์เพนมารอไว้ก่อนครับ Synchro เป็นเซอร์เพนครับ อันนี้เขา search นะ search เป็นอารูเบอร์ตัวที่สอง แล้วก็ลูบิเลียครับฟิวชั่น เป็นมิลเลเจครับ อ่ะตอนนี้พอเป็นมิลเลเจปุ๊บแล้วก็ resolve ปกตินะรีมูฟแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ อ่ะอย่างที่บอกครับ เขาสั่งใช้เอฟเฟกได้เลยนะที่ว่า อ่าส่งมอนฟิวชั่นในลงหลุมแล้วก็จะจะรีมูฟรีมูฟเล็งไหม ไม่เล็งนะครับรีมูฟไม่เล็งเพราะงั้นเราต้อง synchro เลย ไอเอฟเฟกเนี่ยครับมันลั่นไปแล้วเดี๋ยวค่อยไป resolve ใน move zone ก็ได้ ออกเป็นแอดคานครับ เพราะว่าไอมิลเลเจเนี่ยมันไม่เล็งเป้าใช่ไหมก็คือเขาจะมาเล็งแอดคานทีหลังได้แต่ว่าแอดคานมันมีเอฟเฟกที่ถ้าโดนรีมูฟอะครับ จะสามารถรีมูฟปลาหนึ่งตัวแล้วสเปนกลับมาได้ก็เอามาสู้ต่อได้นะ เอฟเฟกของเซอร์เพนครับก็เหมือนเดิมครับ โม่เป็นเซฟครับเพราะเดี๋ยวเซฟจะโดดขึ้นมานะ แล้วก็เอฟเฟกต์แอดคานครับอย่างที่บอก ก็จะโดดขึ้นมาได้ พอที่จะ synchro ต่อไป แล้วก็ตรงนี้ครับเราก็ใช้เป็น เชดครับ รีมูฟพวกแมวพูนครับออกไปรอไว้ก่อนเลย เราได้พร้อมเล่นนะครับพร้อมสู้ ลงไปเชดครับแล้วก็เดี๋ยวเซฟขึ้น แอดคานขึ้นครับ ตรงนี้ก็คือเตรียมพร้อมทำเป็นตัวสิบดาวครับเพราะว่าไอมิเลเจดเนี่ยถ้าเกิดมันออกจาก field ด้วยเอฟเฟกต์การ์ดเราอ่ะมันจะเป็นทันเดอร์โบครับมันจะบึ้มมอนเราทั้งหมดเพราะงั้นเราก็ ใช่ไหม ออลีฟฟิลอ๋อถ้าเกิดโดนรีมูฟก็ไม่เป็น ไม่เป็นไรครับช่างมัน อ่ะตอนนี้เราก็รีมูฟครับเสิร์ฟลูกปลาไว้เล่นตาหน้านะเผื่อพลาดพัง เอฟเฟกต์เชคครับ เชียร์รูเบอร์นะ ให้เมื่อมันออกจาก field ครับให้ไป move zone เลยไม่ต้องเจอต้องเจอกันอีก แล้วก็เอฟเฟกต์ของเซฟครับสั่ง fusion resolve ครับ ฟิวชั่นออกเป็น แอดคานตัวที่สองครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีมูฟแอดมิลเลเจตัวนี้ทิ้งเลยด้วยเอฟเฟกต์ของแอดคานนะ ตัวที่โดนเป็นนิบิลูครับ ก็ซวยไหมก็ซวยประมาณนึงครับแต่ว่า เราเตรียมของไว้ประมาณนึงแล้วครับตอนหน้าเราจะมีเป็นแฟรี่กับ ไอแมงกะพรุนนะและก็มีลูกปลาด้วยเพราะที่เป็นเธอเขาอยู่ถ้าเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ต้องผ่านแล้วเพราะมือเขาเหลือใบเดียวแล้วครับ นี่ไม่รู้ครับ เสียดายนะถ้านี่ไม่รู้ตั้งตีได้จะตีแรงสุดๆสะใจไปเลยแต่ช่างมันครับ ก็เขาก็ต้องเคลียร์นี่ไม่รู้ทิ้งนะเพราะมันตีแรงเกินไป จบเธอครับอย่างที่บอก เอฟเฟกต์ของอัลเบียนครับเอาแบนอีเลสมาเซตนะเพราะแบนอีเลสมันจะเปิดปุ๊บก็เก็บหนึ่งตัวแล้วก็สั่งฟิวชั่นได้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เข้า turn จั่วจั่วเป็นมาม่าปลอมนะแล้วก็เอฟเฟกต์ของ แมงกะพรุนกับแฟรี่ครับจะขึ้น สเปซขึ้นมา อ่ะตรงนี้ครับ ด้วยความที่เรารู้ว่ามันเป็น Branded in Red ใช่ไหมพอเขาเปิดปุ๊บแล้วเขาสั่งฟิวชั่นครับ ในกรณีที่เป็น deck Branded อะครับมันจะอาจจะเป็นไอ้นี้ได้นะเป็นใครนะ คิเมล่าครับคิเมล่าจะยิงสองเพราะงั้นเราต้องเก็บ normal summon ปลาครับเพราะว่าตัวนี้เป็น one card combo ของเรา เราเล่นอย่างอื่นไปก่อนครับถ้าเกิดเขาไม่ขัดก็แล้วไปครับถ้าเกิดเขาขัดต่อให้เราเสียบอร์ดนี้ทั้งหมดเราก็จะมีปลาที่ยังเล่นต่อได้นะ ออกเป็นสิงโตครับ แบอีเล่ครับ สั่งเก็บนะเก็บเป็นตัวที่จะชุบฟิวชั่น แล้วฟิวชั่นครับ สามใบนะหมดมือนะ ออกเป็นการ์เดียคิเมล่าครับ อ่ะตรงนี้ก็เรียง chain ครับ ไอคนนี้ก็ถ้าโดนฟิวชั่นจะชุบครับเขาก็จะมีมิลเลอร์เจดหนึ่งตัวขึ้นมาและการ์เดียคิเมล่าครับมันจะได้ยิงตามวัตถุดิบนะถ้าใช้วัตถุดิบบนบอร์ดจะได้ยิงบอร์ดถ้าใช้บนมือก็จะได้จั่ว ก็คือตรงนี้ครับเขาจะยิงบอร์ดเราใบหนึ่งแล้วก็จะได้จั่วสองใบ ค่อนข้างเก่งใช้ได้นะครับสำหรับ deck fusion ชุบเป็นมิลเลอร์เจครับ โดยค่อนข้างลำบากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นถ้าเกิดเขามีแค่นี้ครับก็ คิดว่าน่าจะยังเอาอยู่นะเพราะเรายังเหลืออย่างที่บอกครับเป็นท่าเล่น มิลเลอร์เจครับรีมูฟต่อเลย รีมูฟเป็นอัลเบียนนะครับ ใส่สองตัวเหรอหรือว่ายังไงสองตัวครับตอนจบ turn ปุ๊บเขาก็อาจจะได้เป็น ใบอีเลสอีกใบก็ได้ เอามาเล่นต่อ อ่ะ ตามที่บอกครับ ยังเหลือ normal นะเราก็ normal ลูกปลาลงไปครับ เอฟเฟกเลยออกเป็นมาน้ำ มาน้ำโม่ครับ ตอนนี้เราเตรียมของไว้ประมาณนี้เราต้องเตรียม ไอ้พวกแมงกะพรุนไว้ครับเพราะเดี๋ยวเราจะ เอาเฉดขึ้นมาเล่น Synchro ครับเป็นเซอร์เพน เซอร์เพนรีมูฟเฉดนะครับ แล้วก็เฉดก็จะ move แล้วก็เก็บขึ้นมือ แล้วก็เอฟเฟกต์แอดคานครับถ้าโดนรีมูฟ รีมูฟปลาหนึ่งตัวสเปรย์ขึ้นมาได้ รีมูฟครับรีมูฟแมงกะพรุนนะไว้เล่นตาหน้า แล้วก็แฟรี่ครับรีมูฟเพิ่มพลัง อ่ะตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวตาหน้าครับ ไอ้แฟรี่กับแมงกะพรุนจะขึ้นมาใช่ไหมพอขึ้นมาปุ๊บเราก็สามารถสั่ง synchro คู่นี้เป็นตัวบอสครับสิบดาวรีมูฟบอร์ดเขาได้ เอฟเฟกต์อัลเบียครับเสิร์ฟเป็นแบทฟิวชั่นนะ เอฟเฟกต์แฟรี่กลับมาครับ แล้วก็แมงกะพรุนด้วย เธอเขา อันนี้ครับถ้าเกิดเป็น deck Brand เฉยๆครับน่าจะเอาอยู่แต่นี่พอเขาเป็น Tearlaments ด้วยเนี่ยอันเนี้ย อันเนี้ยหนักของจริงครับ ก็ ต้องรีบแล้วครับเพราะว่าเขาปักไวโม่ครับถ้าเกิดเขาโม่เจอ Tearlaments อ่ะทีนี้จะลำบากครับ เพราะงั้นเราก็เลยต้องตัดใจครับ สั่ง synchro เลยครับ Synchro เป็นตัวบอสนะ เพื่อที่จะเอาไอเวทเนี่ยครับรีมูฟทิ้งไปเลย ตัดปัญหา อ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นแบนฟิวชั่นนะ แต่ว่า ยังโอเคอยู่เพราะว่าเราจะมีเป็นเฉดครับเฉด แล้วก็มีเซฟครับ เราก็สามารถใช้เฟกของเฉดนะรีมูฟเซฟกับใครสักคน เพื่อโดดมาแล้ว synchro แปดขึ้นมายืนได้อยู่ ออกเป็นลูเบเลียนครับ แล้วก็ลูเบเลียนครับ อันนี้แบนฟิวชั่นครับฟิวชั่นเป็น มันมาจาก deck เลยนะช่วยไม่ได้นะ ก็เป็นเมอร์ริวครับเมอร์ริวนี่ ค่อนข้างลำบากแล้วนะ เพราะว่าแต่ว่ายังดีครับที่เขาไม่มี Tearlaments คนอื่นอยู่ในในหลุมนะ มีแค่เมอร์ริวคนเดียวก็ยังพอ พอได้อยู่นะ ออกมาเป็น เขาจะยังออกไปคีคาร์ลอสไม่ได้ ออกเป็นตัวเก็บสวยครับ สองตัวเลยนะ เซตนี้ก็ค่อนข้างลำบากครับ เพราะว่า life เราไม่เต็มใช่ป่ะ และถ้าเกิดเราเล่นครับ ก็โดนยิงทีละพันสองเลย ก็คือจำนวนการเล่นเราจะน้อยลงมากครับ ตรงนี้พันสองก็ทนได้ประมาณห้าครั้ง ห้าครั้งให้สิบสองห้าหกสิบ ก็คือ แต่ว่าเวลาเราเล่นครับ มันจะขึ้นรัวๆนะ life จะเหลือน้อยมาก ตัวนี้เขาจะตีแล้วครับ เราก็ใช้เฟกของเชดครับ remove save กับ add คาน แล้วก็เฟกเชดครับ ชี้ เอฟเฟกเซฟจะขึ้นครับ โดนยิงรัวๆครับตอนนี้ แต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ เพราะถ้าเกิดโดนตีเข้ามาก็ตายอยู่ดี เอฟเฟกเซฟครับ synchro เป็นไวออร่าเวลครับ เพราะว่าตอนนี้ครับเขาจะยังเหลือไอ้นี่อยู่นะ นี่ครับแบนโอเพนนิ่งรีมูฟการตายได้ เราต้องบีบังคับให้เขาเอาใบนี้เอาไว้ก่อน ตาหน้าเราจะได้ทำอะไรได้บ้างครับ ก็ แล้วมือเขาเหลือใบเดียวด้วย ไม่น่าจะมีอะไรช่วยเขาได้ครับ อ่ะก็ไวออร่าครับ โดนยิงไรนะบึ้มทิ้งไปก่อน อ่ะตัวนี้เหลือพันเดียวครับ ก็พลังเขาสู้เราไม่ได้นะ เดี๋ยวพอเข้าตาเราครับไวออร่าเวลตีได้สองทีครับ เราก็ตีแจกไอ้ตัวเก็บสวยเนี่ยทิ้งไปครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นอย่างอื่น เก็บใบเลสอีกแล้วครับ ใบเลสนี่ค่อนข้างน่ารำคาญนะ แต่ว่า ดูจากตัวที่เขาใช้ไปแล้วครับ ก็จะมีเป็นอัลเบียนน่าจะหมดแล้ว แล้วก็มีเลเจครับ น่าจะหมดแล้วเหมือนกัน พวกนี้ก็น่าจะน่าจะหมดละ ถ้าเกิดเหลือก็จะเป็นพวกฝั่งของเทเลเมนละ ก็เดี๋ยวรอดูครับ เข้าเทจัว จัวตรงนี้ครับ ค่อนข้างเสียเปรียบนะ เพราะว่าเขายืนคุมอยู่สองตัวใช่ แทนที่เราจะได้พวกตัวที่เรารีมูฟเก็บไว้ครับ พวกแฟรี่ พวกตัวบอสเนี่ยที่เราเก็บไว้ตอนเราเล่นอ่ะ ก็อดเล่นไปเลยนะ ก็ ช่วยไม่ได้ครับ อ่ะเดี๋ยว battle ก่อน เดี๋ยวตีพวกนี้ทิ้งก่อน เขาใช้ใบเล็กครับ ออกเป็นมิลเลเจตนะ ใส่เยอะน่าดูนะ เป็นมิลเลเจตสองตัว เอาเบียน แล้วก็มีเก็บสวย เยอะมากเลยนะ ก็ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า พวกไอ้ monster ที่เขาใช้รีมูฟเนี่ย น่าจะหมดแล้ว มั้ง battle ครับ แล้วก็ตีแจกไอ้ตัวเก็บสวยทิ้งไปก่อนครับ เพื่อเคลียร์ทางนะให้เราเล่นได้ เอฟเฟกต์ของมาน้ำครับ รีมูฟ แล้วก็เก็บสามตัว จั่วครับ ไอตัวเก็บสวยนี่มันบอกว่าถ้าเกิดมันตายเนี่ย มันจะสเปรย์ขึ้นมาได้ ถ้าเกิดมันออกจาก field ก็จะไป move zone ครับ แต่ว่า ตัวเก็บสวยที่มาท่าเนี่ยครับ ไม่น่ากลัวแล้ว เพราะว่า ถ้าเกิดมันจะยังเก็บสวยได้ มันต้องฟิวชั่นสำเร็จ มันต้องแบบเป็นตัวที่ฟิวชั่นออกมา ถ้าชุบมาครับจะไม่ได้เฟกโซนนี้นะ ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามีแค่นี้ครับยังเอาอยู่ จั่วครับ จั่วเป็นแมงกะพรุนนะครับ ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่า ไอ้พวกตัวที่เรารีมูฟไปรอเนี่ยครับ มันขึ้นไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันจะขึ้นได้แค่ใน standby phase ถัดไปหลังจากที่มันไป move zone นะ เพราะงั้นเราต้องเตรียมตัวใหม่ครับ ก็ใช้เป็นแมงกะพรุนครับ synchro เลย เป็นบารอนนะ เพราะว่าตัวปัญหาจริงๆอะคือตัวนี้ครับที่ยังเหลืออยู่ ก็เดี๋ยวเราใช้บารอนเคลียร์ครับ และสุดท้ายเราก็ น่าจะทิ้งบารอนไว้ได้นะ เอฟเฟกต์ยิงครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ไอมีละเจครับ ถ้าเกิดตกออกจาก field ก็จะได้บึ้มบอร์ดนะ เราก็ใช้บารอนเนเกะครับ อ่ะตรงนี้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่า ไอตัวเก็บสวยเนี่ยพลังมันสู้บารอนเราไม่ได้ใช่ป่ะ แล้วมือเขาเหลือใบเดียวด้วยครับ ก็ต้องรอวัดดูนะ ว่าจะเป็นอะไร เทจัวครับ เป็น maxx c ครับ ตรงนี้ครับค่อนข้าง สองจิตสองใจนะ เพราะว่าถ้าบารอนเนี่ยมาโดนตีตายปุ๊บใช่เราอาจจะแพ้ได้เลย กับอีกทางหนึ่งครับ ก็คือใช้เอฟเฟกต์บารอนครับ เรียกเป็นไอปลานี่ขึ้นมา เพราะว่าปลานี่ถ้ามันตายมันจะรีมูฟปลาครับ เพื่อสเปรย์มันกลับมาได้ ก็ทำให้เรามีของเล่นนะ ตรงนี้ครับ ตอนนั้นไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะ ก็เลยใช้เอฟเฟกต์ของบารอนครับ เพราะจริงๆเราจะวัดดวง มันก็ถือเป็นการวัดดวงครับ วัดดวงว่าจะทิ้งบารอนไว้ หรือว่าจะวัดดวงให้เขาจั่วเพิ่มอีกหนึ่งใบ เพื่อเปลี่ยนเป็นไวออร่าเวลมาเพื่อการันตีให้เราไม่โดนตีตายนะ เฟกบารอนครับ ตรงนี้ครับ ก็ ค่อนข้างเจ็บปวดนะครับ ถ้าเกิดใบที่เขาจั่วจาก maxx c เมื่อตะกี้คือ field Tearlaments เนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็คือช่วยไม่ได้ครับ ตัดสินใจผิดพลาด แต่ถ้าเกิดเป็นใบที่ถืออยู่แล้วเนี่ย และเขารอเพื่อที่จะใช้ในจังหวะเนี้ย ก็ถือว่าเขาว่าเหนือชั้นประมาณหนึ่ง ก็เป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้ครับ เพราะว่าของเรา เต็มที่แล้ว มาโดนแบบใบทีเด็ดในวินาทีสุดท้ายครับ ก็เป็น เรโนฮาร์ครับ เอาไปชิเลนเป็นคิคาลอส แล้วก็ฟิลครับได้ยิงนะ แล้วยิงปลาครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์ปลาครับ ที่ว่าตายครับ รีมูฟ แล้วก็สเปรย์ขึ้นมา เอฟเฟกต์เซฟครับ ตรงนี้ครับก็ถือเป็นข้อเสียก็ได้นะ เพราะว่าเวลามันขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นมาแล้วเป็น tuner ครับ จริงๆมันน่าจะให้เราเลือกนะว่าจะเป็น tuner หรือว่าจะเป็น non-tune ก็ได้เงี้ย เราจะแบบมีโอกาสพลิกกลับมา อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับ ก็เอามารับ damage นะ เป็นเมอร์ริวครับ คีคาร์ลอส โม่ห้าครับ ตัวนี้ก็เจอแต่ Tearlaments รัวๆแล้วนะ ถ้ามาตรงนี้ครับ ไม่น่าจะรอด ก็เดี๋ยวเราดูครับ เผื่อฟุก เพราะไล่เหลือพันเดียวด้วย ไล่เหลือน้อยเกินไป เอาเป็นลูคาร์ลอสครับ ลูคาร์ลอสนี่ก็ตัวลำบากใจเหมือนกันนะ มีฟิลด้วยนะ แบบว่าการที่เขาจั่วคืนกลับมาเนี่ย ทำให้เขาไปได้ยาวเหยียดเลย ฟิวชั่นครับ ออกเป็นคิเมล่าอีกตัวครับ แล้วก็เอฟเฟกต์คีไอ้ลูคาร์ลอสจะกลับมานะ จริงๆถ้าเกิดไม่มีลูคาร์ลอสเนี่ยอาจจะรอดก็ได้นะ เพราะว่าพอคิเมล่ายิงเนี่ยเอฟเฟกต์ปลาเราก็จะรีมูฟ พวกปลาพวกนี้ครับเพื่อสเปรย์มาตั้งป้องกันได้นะ เราก็จะไม่เจ็บตัวมาก แต่พอเป็นลูคาร์ลอสครับ มันจะสามารถ negate เอฟเฟกต์ที่สเปรย์มอนได้ครับ พอปลาจะขึ้นปุ๊บ ลูคาร์ลอสก็จะ negate ครับ อันนี้ก็คือไม่ได้แล้วโดนตีอัดก็เรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยครับ ก็ อย่างที่บอกครับยูกิมันก็ตัดสินกันแค่จังหวะเดียวนะ ก็คือเราไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาจะจั่วได้อะไรใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใบที่เขาจั่วจาก maxx c ครับ มันเป็น field Tearlaments จริงๆอ่ะ อันนี้ก็น่าเจ็บใจเหมือนกันนะ ตัดสินใจผิดพลาดจังหวะเดียวเลย ก็น่าจะเป็นตาที่ได้อะไรดีๆกลับมาบ้างนะครับ ก็ไม่มี เป็น World Qualify ครับ ไม่มี redeck ให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ